สวัสดีค่ะ เอยค่ะ วันนี้เรามาดูกันนะคะว่าประเทศที่ free visa เนี่ยเราสามารถไปที่ไหนได้บ้าง โดยสืบเนื่องมาจากวันที่ 1 มีนาคม 2567 นะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยจีนเป็นประเทศล่าสุดที่ไทยเนี่ยได้รับ free visa ในการเข้าออกประเทศ โดยอ้างจากข้อมูลกรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศ พบว่าปัจจุบันนี้นะคะมีมากกว่า 30 ประเทศ ที่เราสามารถเดินทางได้โดยที่ไม่ต้องมีวีซ่าค่ะมาดูกันว่าพาสปอร์ตของไทยสามารถไปประเทศไหนได้บ้าง 180 วันหรือ 6 เดือนนะคะ ได้แก่ 1. ปานามาค่ะ ปานามานะคะ ตั้งอยู่ทางใต้สุดของภูมิภาคอเมริกากลาง บนบริเวณรอยต่อระหว่างประเทศอเมริกาเหนือและทวีปอเมริกาใต้ โดยมีเมืองหลวงชื่อว่ากรุงปานามาซิตี้ โดยเป็นเขตเมืองขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศ โดยในปีคศ 2021 มีประชากรอยู่ที่ 4,379,039 ล้านคน โดยมากกว่าครึ่งหนึ่งอาศัยอยู่ในเมืองหลวงของประเทศเลยค่ะ ต่อไปนะคะ 90 วันหรือว่า 3 เดือน เราขอยกตัวอย่างมาทั้งหมด 3 ประเทศนะคะ
Okay.
1. อาร์เจนตินาค่ะ เป็นประเทศที่มีขนาดพื้นที่ที่ใหญ่ เป็นอันดับที่ 2 ของทวีปเลย มีเมืองหลวงชื่อว่าโบโนสไอเรสค่ะ บอกเลยว่าเมืองนี้เนี่ยเป็นเมืองที่เรียกได้ว่าเป็นปารีสของอเมริกาใต้เลยทีเดียว ประเทศที่ 2 บราซิลค่ะ เมืองหลวงของที่นี่คือบราซิเลีย พื้นที่ประเทศมีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ 5 ของโลก และใหญ่ที่สุดในทวีปอเมริกาใต้ มีขนาดใกล้เคียงกับประเทศสหรัฐเลยค่ะ ซึ่งที่บราซิลมีทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งที่นอกจากดนตรีแซมบ้าและกาแฟที่ขึ้นชื่อ คือรูปปั้น Christ the Redeemer ที่มีขนาดใหญ่และมีชื่อเสียงมากที่สุดในโลก โดยที่เป็นหนึ่งใน 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกด้วย ตั้งอยู่บนยอดเขาสูงใจกลางเมืองริโอเดจาเนโรด้วยค่ะ ประเทศที่ 3 เกาหลีใต้ ประเทศที่มีสัมพันธไมตรีที่ดีกับประเทศไทยอย่างช้านานนะคะ เมืองหลวงของประเทศนี้ชื่อว่ากรุงโซลค่ะสำหรับใครที่อยากตามรอยซีรีส์เกาหลีเนี่ยอย่ารอช้าเลย เพราะว่าที่เนี่ยมีที่เที่ยวเยอะมาก เช่นนัมซานทาวเวอร์สวนสนุกลอตเต้เวิลด์ ป่ากรุงโซล เกาะนามิ สวนสนุกเอเวอร์แลนด์ อุโมงค์ซากุระ ทางรถไฟดอกซากุระคยองฮวา เป็นต้น ใครที่อยากเดินทางไปเที่ยวที่เกาหลีฝากเที่ยวเผื่อด้วยนะคะ ต่อไปเรามาดูกันนะคะว่าประเทศที่ไปได้ 60 วัน หรือว่า 2 เดือนเนี่ย ก็คือประเทศคีร์กีซค่ะ คุ้นชื่อนี้กันไหม เรามาทำความรู้จักกับประเทศนี้กันค่ะ คีร์กีซเนี่ยเป็นประเทศในเอเชียกลาง มีพรมแดนติดกับประเทศจีน คาซัคสถาน ทาจิกิสถาน และอุซเบกิสถาน เป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล มีเมืองหลวงชื่อว่าบิสเคกที่เที่ยวที่น่าสนใจคือบูรานาทาวเวอร์ค่ะ ซากปรักหักพังแถวนี้ เป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์ที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่ง แต่คนที่ไปได้เนี่ยก็ต่างอยากกลับไปที่นั่นอีกครั้งเลย เพราะวิวทิวทัศน์ที่นั่นเนี่ยสวยมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ประเทศที่ไปได้ 30 วันหรือว่า 1 เดือน ถึงประเทศจีนค่ะ เป็นประเทศล่าสุดที่นับตั้งแต่เมื่อวันที่ 1 มีนาคม 2567 นะคะ คนไทยสามารถเดินทางไปเที่ยวกันได้โดยที่ไม่ต้องขอวีซ่าเลย มีเมืองหลวงชื่อว่าปักกิ่ง มีสถานที่เที่ยวมากมายเลยค่ะ โดยสถานที่เที่ยวที่แนะนำนะคะ มี 1 กำแพงเมืองจีน ซึ่งถือเป็น1ใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่เราควรมาเยือนสักครั้งในชีวิตเลยค่ะ 2 เซี่ยงไฮ้ค่ะ หนึ่งในเมืองที่มีชื่อเสียงเป็นอันดับต้นๆของประเทศ เป็นย่านเศรษฐกิจที่ถูกขนานนามว่าเป็นนครปารีสแห่งตะวันออกเลยทีเดียว 3. ฮาร์บิน ดินแดนสุดหนาวของประเทศ เป็นเมืองที่มีอากาศหนาวตลอดทั้งปี ซึ่งในฤดูหนาวเนี่ยจะมีเทศกาลน้ำแข็งด้วยค่ะ ซึ่งจัดโชว์น้ำแข็งแกะสลักอีกด้วย ต่อมาประเทศที่2นะคะ ตุรกีค่ะ บอกเลยว่าประเทศนี้เนี่ยพี่ๆทีมงานของเราแอบไปด้วย แล้วเขาก็กระซิบมาว่า2 ทุ่มที่นั่นก็คือฟ้ายังไม่มืดเลยค่ะ ซึ่งตุรกีนะคะ เป็นสาธารณรัฐระบบประธานาธิบดีในยูเรเซีย พื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในเอเชียตะวันตก โดยพื้นที่ส่วนน้อยอยู่ในอีสต์เทรสค่ะ ในยุโรปตะวันออกเฉียงใต้ โดยที่นี่มีค่าเงินแพงกว่าไทยไม่เท่าไหร่นะคะ 1 เตอร์กิชลีราเท่ากับ1บาท50สตางค์ค่ะ โดยไอติมเนี่ยของที่นู่นเนี่ยราคาถูกมาก โดยพี่ทีมงานของเราก็ได้ไปกินด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ขึ้นรูปตรงนี้ ถ้าเทียบกับว่าเราเนี่ยก็ถือว่าถูกมากๆเลยค่ะ โดยเรามาดูกันค่ะว่าเมนูเด็ดของตุรกีเนี่ยมีอะไรบ้าง หนึ่งนะคะโดเนอร์เคบับค่ะ คนไทยเนี่ยน่าจะคุ้นชื่อกันดีนะคะ เพราะมันคืออาหารที่มีต้นกำเนิดในตุรกีนั่นเอง โดยในตุรกีเนี่ยก็จะใส่เนื้อวัว แกะและแพะนำมาเสียบไม้ย่างคล้ายๆกับบาร์บีคิวเลยค่ะ ต่อมานะคะ Turkish coffee ค่ะ หรือว่ากาแฟตุรกีนั่นเอง ซึ่งกาแฟตุรกีเนี่ยก็จะชงด้วยรูปแบบพิเศษนะคะ โดยที่จะใช้หม้อต้มแบบตุรกีที่มีด้ามจับยาวๆ แล้ววัตถุดิบต่างๆทำด้วยกาแฟ น้ำคุณภาพสูง และตามร้านอาหารเนี่ยก่อนเก็บตังค์ร้านมักก็จะเตรียมชาเพื่อมาเสิร์ฟแก่ลูกค้าด้วยค่ะ ต่อไปนะคะประเทศที่3ค่ะ เวียดนาม ประเทศเพื่อนบ้านที่ได้รับการจัดอันดับหนึ่งในประเทศที่มีอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ สูงที่สุดในคริสตศตวรรษที่ 21 มีเมืองหลวงชื่อว่าฮานอย เวียดนามเนี่ยมีที่เที่ยวหลายอย่างเลยค่ะ เช่น บานาฮิล ครั้งหนึ่งนะคะ เคยเป็นที่พักของนักล่าอาณานิคมชาวฝรั่งเศส แต่ในขณะนี้ได้เปลี่ยนมาเป็นโรงแรมและรีสอร์ท โดยที่ยังมีที่เที่ยวใหม่ล่าสุดนั่นคือสะพานโกลเด้นบริดจ์ที่มีอุ้งมือยักษ์โอบกอดสะพาน โค้งตามแนวเขา 2 น้ำตกบานซกค่ะ หรือน้ำตกเตอร์เถียน เป็นน้ำตกที่มีความงดงามมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลย ซึ่งมีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ 4 ของโลกรองมาจากน้ำตกไนเอการา น้ำตกวิกตอเรีย และน้ำตกอีกวาซู ตั้งอยู่บริเวณพรมแดนระหว่างประเทศจีนและเวียดนาม ทางมณฑลดาเซียน และเมืองตุงคานของเวียดนาม วิวทิวทัศน์บริเวณน้ำตกจะเปลี่ยนไปตามฤดูกาลอีกด้วย จึงทำให้มีนักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางมาชมตลอดทั้งปีเลย ประเทศที่ 4 สิงคโปร์ค่ะ เป็นประเทศที่มีความหนาแน่นของประชากรเป็นอันดับที่ 2 ของโลก ถือเป็นหนึ่งในประเทศที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมสูง เป็นผลมาจากอัตลักษณ์ของกลุ่มชาติพันธุ์ในประเทศ สิงคโปร์มีแหล่งดึงดูดนักท่องเที่ยวมากมายนะคะ เช่น เมอร์ไลออนพาร์ค ถือเป็นแลนด์มาร์คที่ใครก็ต้องอยากมาถ่ายรูปกลับไปเป็นที่ระลึกเลย 2 อ่าวมารีนา จุดท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งที่มีทั้งโรงแรม สถานบันเทิง พื้นที่สาธารณะ ซึ่งบริเวณอ่าวมารีนาเนี่ยมีการจัดแสดงเทศกาลแสงสีทุกปี ด้วยสถาปัตยกรรมที่สวยงามทำให้อ่าวมารีนาเป็นอีกหนึ่งที่ที่ไม่ควรพลาดเลยค่ะ 3. Garden by the Bay หากมาเที่ยวย่านอ่าวมารีนาแล้ว ก็ต้องแวะสวนพฤกษาศาสตร์สักหน่อย ที่นี่เนี่ยมีความโดดเด่นหลากหลาย ทั้งกระโจมด้านในที่แสดงดอกไม้นานาพันธุ์ รวมจำลองป่าเน้นป่าดิบชื้นนะคะ แล้วก็มีน้ำตกที่เรียกได้ว่าอลังการมากๆเลย หรือจะเป็นทางเดินลอยฟ้าที่เชื่อมกันระหว่างต้น Supertree Grove สามารถเดินเล่นชมวิวได้ หากชมวิวในตอนคืนนะคะ ก็จะมีlight show ชื่อว่า Garden Rhapsody 4 Universal Studio ค่ะ เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินของสิงคโปร์เลย ที่ผู้ใหญ่เที่ยวได้เด็กเที่ยวดี เรียกได้ว่าเที่ยวกันเพลินๆเลยค่ะ มีเครื่องเล่นจุใจเยอะมากๆเลย ถือเป็นอีกหนึ่งที่ท่องเที่ยวที่ต้องไปให้ได้เลยค่ะ แล้วส่วนใหญ่เนี่ยทุกคนก็จะไปถ่ายรูปกับลูกโลกแลนด์มาร์คยอดฮิตของที่นี่ด้วยค่ะ ต่อไปเรามาดูประเทศที่สามารถไปได้ภายใน 15 วันกันค่ะ นั่นคือประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง ซึ่งเป็นประเทศที่ใครหลาย ๆ คนเนี่ยก็คงอยากจะไปใช่ไหมคะ หรือใครที่เคยไปแล้วเนี่ยก็คงจะเคยไปโอซาก้า ฮอกไกโด โตเกียว ฮิโรชิมา และโยโกฮาม่าค่ะ โดยหนึ่งในแลนด์มาร์คของญี่ปุ่นก็คงหนีไม่พ้นภูเขาไฟฟูจิที่ตั้งอยู่บริเวณจังหวัดชิซุโอกะ และจังหวัดยามานาชิ บอกเลยว่าใครที่ไปแล้วเนี่ยไม่ได้ถ่ายรูปกับฟูจิก็คือพลาดมาก ถือว่าไปไม่ถึงเลย ต่อไป 14 วันนะคะ มาดูกันว่ามีประเทศไหนบ้าง 1. บาห์เรน 2. บรูไน 3. กัมพูชา 4. ไต้หวัน แต่ถ้ามีพาสปอร์ตที่ไทยแล้วเนี่ย อยากไปเที่ยวต่างประเทศให้นานกว่า 180 วัน หรือ 90 วันเราจัดให้เลยนั่นก็คือประเทศจอร์เจียค่ะ ที่คนสามารถไปเที่ยวได้ถึง 365 วันหรือว่า 1 ปี ก็คือไปได้จุกๆเลยไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าเราจะมองข้ามประเทศเล็กๆที่แสนน่ารักนี้ได้ยังไง มาดูกันว่าจอร์เจียเนี่ยมีที่เที่ยวที่ไหนบ้าง เมืองหลวงทบิลิซีค่ะ เมืองหลวงที่ยังคงรักษาเอกลักษณ์แบบเมืองเก่าไว้เป็นอย่างดี ทั้งอาคารบ้านเรือนที่ผสมผสานกับสถาปัตยกรรมของแต่ละยุค ที่สำคัญคือรายล้อมด้วยภูเขาสูงใหญ่สุดลูกหูลูกตา เป็นภาพที่หาได้ยากในเมืองหลวงอื่นๆของยุโรปเลย ก็พอรู้กันแล้วนะคะว่าถ้าเรามีพาสปอร์ตเนี่ยเราสามารถไปเที่ยว free visa ได้ที่ไหนบ้าง เพื่อความถูกต้องนะคะ สามารถสอบถามถึงการเปลี่ยนแปลงก่อนเดินทางผ่านสถานทูตของประเทศปลายทาง ที่ตั้งอยู่ในประเทศไทยได้ด้วยค่ะ แล้วก็จบกันไปแล้วนะคะ ว่าประเทศที่ free visa เนี่ยมีประเทศอะไรบ้าง และสุดท้ายนี้นะคะ ใครที่ต้องการจะเดินทางไปเที่ยว ขอทุกคนเดินทางปลอดภัยและรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ